สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก วันนี้โหรรีวิว 59 นะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ เป็นเดือนที่ 2 ของปีแล้วนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ มีดาวย้ายประมาณนะคะ 5 ดวงนะคะ แล้วก็มีดาวอังคารเสิร์ชนะคะ แล้วก็ดาวพุธเสิร์ชนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เสิร์ชก็คือทำอะไรที่รวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์กันเลยดีกว่าค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ก็ เรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ คนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ แล้วก็ มีการช่วยเหลือในการทำมาหากินและรายได้นะคะ ซึ่งความรักเนี่ยก็ไปกันได้ดี แล้วก็ ยัง คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยกับคนรักเนี่ยก็จะตัวติดกันอยู่นะคะ แล้วก็ เข้าสังคมด้วยกันนะคะ ไปไหนไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ ทำอะไรแล้วเขาจะทำเร็วนะคะ รวดเร็วแล้วก็ รู้คิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่บอกนะคะ ก็จากที่ว่า มีคนรู้ใจแล้วก็อาจจะ อยากไปไหนมาไหนแล้วทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดในเดือนนี้นะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพบคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาที่จริง มีเกณฑ์คนเข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ซึ่งก็ในเดือนนี้ก็อาจจะมีการสานสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ การเข้าสังคมเนี่ย การเจรจาต่างๆเนี่ย เรื่องการงานเนี่ย คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยให้ผลในเรื่องในด้านดีนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางต่างจังหวัดนะคะ เกี่ยวกับการเจรจาหรือกิจการหน้าที่การงานต่างๆนะคะ แต่เดินทางแล้วในเดือนนี้ดีค่ะ การเจรจาประสบความสำเร็จค่ะพิจิก ซึ่งในเดือนนี้การเจรจาต่างๆ หรือว่าเรื่องการงานหรือเรื่องความรักของพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แม้ว่าดาว เขาเรียกดาวเสาร์นะคะ อยู่ในเรือนพันธุนะคะ ซึ่งการทำมาหากินนะคะ หรือว่าอาจจะเหนื่อยเรื่องครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเหนื่อยเรื่อง บ้านรถที่ดินนะคะ ซึ่งแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็ มันก็ไปได้ แต่ว่าให้ระวังเล็กๆลึกๆนะคะ แบบการที่ คนพิจิกเนี่ยไปไหนมาไหนกับแฟนเนี่ยอาจจะมีเรื่อง เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบไม่พอใจกัน หรือว่าเรื่องปากเสียงเล็กๆน้อยๆที่แบบ มันทำให้ตะกิดตะขวงใจนะคะ แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรค่ะ แต่ก็คือดูมีความสุขดีค่ะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ ยังมีเกณฑ์โยกย้าย ออฟฟิศนะคะหรือบ้านนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ในการซื้อรถใหม่นะคะด้วยนะคะแล้วก็มีการ หลังกลางเดือนไปแล้วนะคะการเจรจาต่อรองต่างๆนะคะเกี่ยวกับลาภผลต่างๆเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะคะหรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือว่ามีการทำสัญญาหรือซื้อขายรถอยู่ในเกณฑ์ที่ดีซื้อขายบ้านนะคะหรือว่า มีการกู้บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะก็มีโอกาสนะคะเพราะว่า1 4อยู่ในพันธุนะคะซึ่ง คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาหรือว่าการเจรจาต่างๆหรือการขายรถต่างๆในเดือนนี้ ดีอยู่ค่ะมีเกณฑ์ดีอยู่เรื่องการเงินอะไรเนี่ยก็ ในเดือนนี้นะคะก็มีการเงินเข้ามาแม้ว่าคนพิจิกเนี่ยการเงินติดขัดมาเกือบทั้งปีแล้วแต่ในเดือนนี้การเงินมันจะมีเข้ามาค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในกัมมะนะคะในนวางนะคะซึ่งมันก็ การเงินมีแต่มีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่นะคะแต่ว่า ผู้ใหญ่หรือในเดือนนี้ถ้าไม่พฤหัสไม่ได้เป็นกาลีนะคะก็ เบาบางลงนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็ยังมีเกณฑ์ที่อยากจะไปปฏิบัติธรรมอยู่นะคะแล้วก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าอยากไปที่ไกลๆนะคะก็มีส่วนนะคะที่อยากจะไปอยู่นะคะแล้วก็ เรื่องลูกน้องบริวารนะคะลูกน้องบริวารในเดือนนี้หรือว่าความวุ่นวายของบุตรบริวารนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะคะราหูนะคะก็คือ ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนถ้าอยากมีบุตรนะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์อยู่นะคะเพราะว่า กับแฟนนี่ตัวติดกันเลยนะคะแล้วก็ ดาวราหูอยู่ในพันธุนะคะก็คือก็มีเกณฑ์แบบได้ ปุ๊บปั๊บนะคะในเดือนนี้ ศุกร์กับ อังคารนะคะเขาอยู่ด้วยกันไปไหนไปด้วยทั้งเดือนนะคะซึ่งก็ ทำให้คนมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่ดีนะคะมีเกณฑ์ที่ดีเจ้าเรือนบุตรแม้ว่าจะอยู่อรินะคะแต่อีกไม่กี่เดือนเขาก็จะย้ายออกแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่มีโอกาสมีบุตรได้เยอะนะคะ แล้วก็ ดาวอังคารนะคะมันเสิร์ชพุธก็เสิร์ชนะคะซึ่งพุธเสิร์ชเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาต่างๆในเดือนนี้นะคะถ้าอะไรที่มันติดขัดอยู่นะคะหรือว่า รีบทำรีบ พระพุธเสิร์ชเนี่ยรีบเจรจานะคะมันก็จะตกลงได้ง่ายนะคะถึงวันที่4มีนานะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ ให้วันที่ควรระวังนะคะแล้วก็วันที่ควรระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะเรื่องปัญหา ขลุกขลักต่างๆนะคะก็คือวันที่ 14 15 นะคะ วันที่ 19 วันที่ 20 นะคะแล้วก็วันที่ 1 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 28 29 นะคะ ในเดือนนี้ของคนลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ที่ ดีกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ซึ่งก็ ในเดือนกุมภาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เบาบางลงนะคะ ทั้งเรื่องผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งมันกำลังจะย้ายแล้ว แต่ถ้าคุณพิจิกที่มันมีองศา อยู่ไปปลายนะคะ องศาตะกลางของเรียกมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ปลายนะคะ หรือว่าดาวพฤหัสเป็นกาลากินี เดี๋ยวพฤหัสเขาย้าย 30 เมษายนนี้ กุมภาก็เหลือใครจะย้ายแล้วพฤหัสเขาจะถีบอีกทีหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ของพิจิกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนับสนุนช่องนะคะ อยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ใต้คลิปนะคะ เป็นเหรียญดอลลาร์นะคะ สัญลักษณ์เหรียญดอลลาร์ค่ะ หรือว่าปุ่มขอบคุณนะคะ หรือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ